บอกเนี่ยอันนี้ยังหน่อยเนี่ยคำแหนมมาไหมเอ้า
คำแนมคำเนยมาค่ะสามนอมาแน่นอน
เอา ว่าวให้มันเบิดเบิดดูเอาขอแบบดาอ่าเน็ตไอดอลก่อนเน็ตไอดอลเน็ตไอดอลใครมา
อืม
influ ใครมาอ่ะ
อ่าเน็ตไอดอลกะโอ้ยหลายอยู่เด้
อืม
พี่น้ำตาล
อืม
พี่โดนัทพี่บิ๋มทาทิพย์ แหนมเนย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผู้ใดอีกล่ะไอเบิร์นปทุมราชแล้วก็พี่แมนพี่แมนร้องเพลงปลายฟ้า
อาสมพรมาไหมครับ
อาสมพรผู้ใดล่ะ กดลิงก์ตรงไหนกดลิงก์ซื้อบัตรตรงไหนจ้ากดลิงก์ซื้อบัตรทุกคนรีบทักไปซื้อนะทุกคนจะได้สบายใจนะคะถือว่าแบบเออทำบุญร่วมกันนะคะนี่เลยมาที่หน้า TikTok นู่นแล้วก็กดตรงรออิงลิงตรงนี้กดลิงก์ตรงนี้ได้เลยนี่เห็นบอนี่ทุกคนเห็นคำว่า birthday ไหมเห็นคำว่า birthday รีบทักไปซื้อนะคะบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะทุกคน
ไม่แพงครับได้ทำบุญด้วยได้ทั้งความสนุกด้วย
คืออาตั้งใจนะคะคือด้วยความที่หนูหนัก
อเวกมาไหมคือ
เอาเวกชวนชวนน้องไปแล้วน้องยังไม่ให้คำตอบนะคะทุกคนก็คือว่า ด้วยความที่นุ่นอยากแบบว่า อ่าบริจาครถโรงพยาบาลตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะก็เลยแบบยังไม่มีโอกาสนะคะทุกคนก็เลยปีนี้อายุยี่สิบห้าปีนะคะเบญจเพสพร้อมก็เลยแบบว่าเออ
เลิกดี
อยากแบบว่าทำบุญใหญ่สักครั้งหนึ่งนะคะทุกคนก็มีงบส่วนตัวด้วยนะคะแล้วก็ชวนทุกคนนะคะมาร่วมแบบว่าสมทบทุนด้วยกันนะคะได้ดูกิจกรรมนะคะกีฬาสีคอนเสิร์ตพร้อมแล้วก็ได้ทำบุญด้วยกันด้วยนะคะทุกคน
สมทบทุนนะครับ แม่น คือจังสิ
คือตอนนี้ยังไม่รู้ว่ายอดเท่าไหร่นะพี่แต่ว่าสั่งรถโรงพยาบาลแล้ว
ถูกต้องครับอีหละทำดีมากเลยครับเดี๋ยวเฮาจังอันนี้กันที่หลังบ่เป็นหยัง
นะคะ อืม อืม
เดี๋ยวคันบ่พ่อเดี๋ยวอ้ายออกเอง
เออ
อ้ายออกไป
ตอนนี้นันจะพออยู่สี่แสนได้
เท่าไหร่ก็
สี่แสน
เดี๋ยวอ้ายขอขายคุกกี้จังสองเดือนกันเนาะ เดี๋ยวอ้ายสมทบไป
<laughs> นะคะทุกคนกะมาร่วมทำบุญกันมาร่วมดูกิจกรรมสนุกสนุก
น้องหลินมาไหมคะเฮ้ย
เออส่วนน้องบอเออส่วนน้องมาส่วนน้องมา
น้องหลินเออส่วนน้องหลินส่วนน้องหลินมา เนี่ย พรุ่งนี้มีบูธที่ไหนคะ
ปีมาไหมเดี๋ยวเราลองชวนไปนะคะว่าน้องสะดวกมาไหม เออนี่ ไอ้นี่เพลงข่อยได้หนึ่งเจ้าหูบอ
ครับเอ้ยที่พี่เพิ่งรู้เมื่อวานเลยแล้วพี่กลับไปฟังอ่ะพี่ก็เลยกดไลค์ให้สองครั้ง
มันกดได้เทื่อเดียว
มา
อืม
ว่ากดไปแล้วก็กดออก
มันกดได้เทื่อเดียวพี่ชาเน่มาไหมมามามาค่ะพี่ชาเน่ก็มา
แมนมาไหมแมนมาไหมมากันยังวะ กูยีบอกเบิดเดี๋ยวบัดนี้ผู้ใดถามผู้ใดมาอีกเดี๋ยวกูอ่านเก่าๆซ้ำๆอยู่เนี่ย มึงถามหาผู้อื่นดู
<laughs>
พ่อบุญเพิ่มมาไหมครับพ่อบุญเพิ่มไปมาบ่พ่อบุญเพิ่ม
ผู้ใดล่ะ
นั่นแล้วผู้ใด
ผู้ใดอะ
ผู้ใดละพ่อบุญเพิ่มน่ะนะ ผู้ใด
ไอแมนอันนั้นก็มาไอแมนร้องเพลงปลายฟ้าก็มา
เออ
การทัศนะก็มา
เออ
เออ มาเยอะเลยนะคะ
ตาต้ามาไหม
มาไหมพญาตา
ถามดูดูกูเริ่มว่าอยากมาแล้วล่ะซุ่มในไลน์นะ I love TikTok I love TikTok
เอออะไรที่ต้องมาฉีดปิวมันจะบ่มีหมองขายของแล้วเด้อ
ทุกคนอันนี้ชื่นชมไอ้นุ่นนะไอ้นุ่นเก่งมากแล้วมันคิดจะทำบุญใหญ่ขนาดเนี้ยเด็กอายุสิบห้าบางคนยังคิดไม่ได้เลยนะครับแต่เขาเรียกว่าสิ่งที่นุ่นกำลังทำอยู่เนี่ยคือสะพานบุญคือ
อืมอืมอืม
สามารถออกซื้อเองก็ได้อันนี้พูดต้องต้องพูดตรงๆว่าสามารถออกเงินซื้อเองก็ได้รถโรงพยาบาลหนึ่งขั้นเนี่ย
อืม อืม
แต่อันเนี้ยคือสะพานบุญให้ทุกคนได้มีส่วนรวม
ส่วนร่วม
ส่วนร่วมนะฮะก็เป็นอะไรที่ดี
คนกดเข้ากลุ่มเยอะไหมพี่นานนะ คนเข้ากลุ่มเยอะไหมกลุ่มปิดของเรารั่วมากเลยเหรอ ตอนนี้คือทีมแอดมินนะคะกำลังแบบดึงคนเข้ากลุ่มเยอะมากใครที่ยังไม่ซื้อบัตรรีบซื้อบัตรกลุ่มปิดของเราได้เลย
พี่เปาไอแฮปมาไหมคะ
พี่เปาหรอทุกคนเดี๋ยวต้องรอคำตอบอีกทีนึงนะคะทุกคนเดี๋ยวนุ่นจะสรุปให้เพราะว่าตอนนี้กำลังแบบว่าเตรียมงานเตรียมแบบหลายๆอย่างเลยทุกคนจ๋า
ตอนนี้ชาเน่มีซิกแพคยังคะ
บอลูคือกันบ่เห็น ผู้ใดสิไปรู้
เอา เอาดีๆถ้านี่มีซิกแพคมา
นายพี่นันรั่วไหมกลุ่มปิดของเรารั่วไหมรั่วไหมตอนนี้คนเข้าแบบรัวมาก
เอ้ พ่อพ่อถามเรื่องชาเน่แล้ว
พี่หลันดึงน้องเข้ากลุ่มหน่อยสิ
พ่อถามเรื่อง
กลุ่มปิดของเรารีบทักไปเลย
พ่อถามเรื่องชาเน่แล้วแบบเบี่ยงเบนว่าอยากตอบ
ไหนพี่นัน
ทางจิตวิทยาเรียกว่า
รัวไหมรัวไหม
เบี่ยงเบน
ตอนนี้คนรัวอยู่ใช่ปะ
จริงๆก็รู้ก็เห็น
ตอนนี้รัวมากตอนนี้รัวมาก
ต้องเห็นแน่นอนล่ะเห็นจังไดก็เห็นต้องขอเบิ่งแน่ล่ะเนี่ยขอจับหน่อย
โอ้ยแต่ละมือบ่เห็นหน้ากันจากเทียป๊าดป๊าดไอ้เบิ้งคนทักไปซื้อบัตร คุณอ่ะ คุณอ่ะคุณอ่ะเห็นบ่นี่มันเด้งช่วงช่วงเห็นบ่
เปียเป็นยางทำไงทำไง
เขาเจ้าทักมาซื้อบัตรเจ้าเห็นบ่นี่
โอเคโอเคโอเค อืม
อุ้ยคน